เจ้าดูพวกนางสิ
ตาแป๊บ หน้าตาเหมือนกันเลยอ่ะ
เหมือนเป๊ะ
หรือว่าจะเป็นแฝด แต่วิญญาณยุทธไม่เหมือนกันเลย
ชิวเอ๋อมีสายเลือดมังกรไร้ใครเทียบ ร่างกายแข็งแกร่งเหนือใคร ส่วนตงเอ๋อมีวิญญาณยุทธคู่แถมมีค้อนเฮ้าเทียนอาวุธอันดับหนึ่งข้างกาย ศึกครั้งนี้ยากจะคาดเดา
พอลงสนามก็ใช้ค้อนเฮ้าเทียนเลย พวกนางอยากประลองกำลังตัวต่อตัว
ศิษย์น้องเล็กเป็นศิษย์ผู้อาวุโสมู่เป็นความภูมิใจของสื่อไหลเคอร์ต่อให้นางสู้กับชิวเอ๋อที่เด่นเรื่องแข็งแกร่งนางก็ไม่แสดงความอ่อนแอ
ถูกความแข็งแกร่งกดดันรู้สึกยังไง ถึงเจ้าจะมีวิญญาณยุทธมังกรทองแล้วยังไง ข้าก็อยากลองความแข็งแกร่งเจ้านะ หวังชิวเอ๋อใช้ระบำนกยูงของเจ้าแล้วสู้กันให้เต็มที่ มาเลย เฮ้ย ข้าก็อยากรู้ว่าเราแค่หน้าตาเหมือนกัน แต่ฝีมือข้านั้นเหนือกว่าเจ้า เจ้าจะได้เห็นว่าอะไรคือวิญญาณยุทธอาวุธอันดับหนึ่ง
ศิษย์น้องเล็กชักจะไปไกลแล้ว
วิชาค้อนวายุสะบั้นปั่นป่วนวิชาลับของเข้าเทียน
จุดเด่นของมันคือยืมพลังเพื่อใช้พลังพลังจะเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่ทุบค้อน ถ้าศิษย์น้องเล็กทุบค้อนครบแปดสิบเอ็ดครั้งมหาปราชญ์เจ็ดวงแหวนก็ต้านไว้ไม่อยู่
ดูแล้วศิษย์น้องเล็กคงอยากจะเอาชนะให้ได้
แต่ถ้าวิถีค้อนถูกทำลายกลางคันอานุภาพก็จะลดลงและต้องเริ่มใหม่
เคลื่อนไหวดังเงาพราย ยี่สิบสอง เฮ้ย หอกเทพมังกรทอง ขอที่ยี่สิบสี่ เอาแล้วนะ สี่สิบแปดสี่สิบเก้าห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด
หน้าตาพวกนางเหมือนกันเป๊ะทำไมสู้จริงจังนะ
ทักษะที่ห้า มังกรทองคำราม ห้าสิบสอง